แก้วได้รับ challenge นะคะมาจากทางจุฬาเฮิร์บให้แต่งหน้าภายใน 3 นาที
จะทันไหม
Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดี
ซึ่งโจทย์ในวันนี้นะคะ เขาให้เจ ใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ ดีดีครีมแตงโมนะคะ
เขาเป็นครีมกันแดด SPF 50 PA+++ เป็น makeup base ในการแต่งหน้าด้วยค่ะ
ช่วยปรับสีผิวให้สว่างขึ้น 1 ระดับ
เกลี่ยได้ง่ายไม่เป็นคราบนะคะสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วย เหมาะกับทุกลุคทุกกิจกรรม เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลยดีกว่า
Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร ยังไม่อยากเชื่อสายตา ดีดีครีมแตงโมช่วยให้ชุ่มชื้น เท่าที่สืบก็รู้มา คงเหมือนแต่งหน้าในยามตื่น ไม่ต้องคิดแค่ลองใช้ โดดเด่นสดใสเป็นตัวเอง เพราะทุกอย่างที่พูดมา ไม่ต้องรอช้า show your way Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร
สวยเร็วสวยไวนะคะ แค่ใช้ดีดีครีมของจุฬาเฮิร์บเท่านั้นเองค่ะ
ลุกอะไรก็ไม่สู้ลุกไปซื้อจุฬาเฮิร์บแล้วค่ะ
เขาหาซื้อได้ง่ายใน 7-Eleven ราคาเพียง 39 บาท
จุฬาเฮิร์บ สวยจบ ครบทุกสภาพผิว